โอเคครับ โหลโหลสวัสดีครับผมอยู่ผม CK คอมนะ วันนี้เป็นวันที่3นะครับ ก็ พาลูกค้ามาบินหน้างานจริงนะ เอาแปลงจริงเลยก้าวเสาไฟฟ้า แรงสูงนะครับ บินจริงไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ที่แคบยังบินได้ที่โล่งก็สบายครับ <laughs> ลมแรงด้วยฮะ ตอนนี้ลมแรงมากเลย เดี๋ยวบินงานจริงก็จะรู้ว่า สู้ลมได้ไหมอะไรได้ไหมนะฮะ อันนี้ก็ ผสมน้ำมันแล้วนะครับ ผสมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้เขาลองจัดการนะฮะว่าหน้างานจริงจะเป็นยังไงครับ แล้วก็คอยสอน คอยเคาะกันอีกทีหนึ่งนะ สอนตัวตัวครับ ปรับตามรูปแบบลูกค้านะ ลูกค้าไม่ทันไหนแล้วก็สอนไป อันนี้ลองหน้างานจริงครับ ง่ายๆ ถ้าออโต้เนี่ยโคตรหมูเลยนะ โล่งๆขนาดนี้ชิวๆเลยฮะ เพราะว่าตอนที่ test อยู่บ้านผมต้นไม้เยอะฮะ ออโต้ก็บินมาแล้ว ก็เดี๋ยวตีตารางตีอะไรให้ลูกค้าตีเองนะฮะ ไปรอดูกันดีกว่า อันเนี้ยพอเรามาถึงเนี่ยเราเช็คตัวโดรนก่อนว่ามีน็อตหลวมมีอะไรไหมใบพัดโอเคไหม
ใช่ว่า แต่เรามาตั้งหน้าจอไว้อย่างนี้
อ่าฮะ แต่นี้คือเอาโดรนมาเสร็จปุ๊บไม่ใช่ใส่น้ำแล้วบินได้เลย เราบินตัวเปล่าก่อนพอเราตั้งแผนที่ไว้แล้วเราก็ออกจากตัวนี้
ใช่
ทุกครั้งที่มาต้องบินตัวเปล่า test ก่อน แล้วค่อยตั้งแผนที่บิน ประมาณนั้น อันนี้คือเราจะบินตัวเปล่า test ก่อนรอบแรกเลย ทำทุกครั้งพี่ไม่ว่าจะเริ่มนาใหม่นาเก่าทำทุกครั้งบินตัวเปล่า test ก่อนเพื่อ ว่าเสถียรไหมโอเคไหมประมาณนั้น
อย่างบินอย่างนี้ไม่เป็นไร
ฮะ
บินห่าง
ไว้ปล่อยมันเถอะ
ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยว โชคก่อนพี่ เปิดโชค
จบแล้วจบแล้ว
โอเคปิดโชค
Test นี่เข้าไปในแปลงเลยป่ะ
ได้ครับเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาประมาณนั้น
test อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ โอเค ประมาณนี้พี่ test ความนิ่งมัน พอ โอเคครับ อันนี้คือ test เนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเครื่องมันสมบูรณ์ไหมอะไรไหมพร้อมที่จะทำงานหรือเปล่า
แต่ไม่ต้องเข้าไป test ถึงข้างในก็ได้ test แค่โยกซ้ายขวาตรงนี้
มันได้ เหมือนกันเพราะบางพื้นที่มันไม่มีที่โล่งขนาดนี้
ใช่
เพราะงั้นเข้าไปข้างในเลยก็ได้เหมือนกัน
ขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วค่อยลูด
ครับขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน ฝาถัง
ใช่ใช่ใช่
รถไฟมาพอดีด้วย ถ่ายเห็นรถไฟเลย
เราลูดได้เลยป่ะ
รูดได้เลยครับ รูด
อันนี้ไม่ต้อง
รูดยัง
ลูดแล้ว
โอเคไปใกล้ ทำโดรนให้ตรงพี่ ไม่ใช่จับอย่างนั้นหมุนตัวโดรน หมุนตัวโดรน หมุนด้านซ้ายมือพี่อ่ะด้านซ้ายมือ หมุนโดรนให้หันไปตรงๆอันนั้นหมุนด้านข้างแป๊บนึงปล่อยมือก่อนพี่ พี่ปล่อยมือเลยปล่อยมือเดี๋ยวผมหมุนให้ ไป ต้องหมุนโดรนให้ตรงด้วยนะ ไม่ใช่ปล่อยเอียงก็ปล่อยเอียง อันนี้พี่ยกสูงยกสูงยกสูง โอเค ลงต่ำได้ อ๋อพี่ดูโวลต์
47.2
โอเคเราไปดูใกล้ๆกัน เห็นไหมพี่พอถึงหัวแล้วมันจะหยุด
แต่ถ้าบินมือมันจะไม่หยุด
ใช่ ลง
ต่ำประมาณเนี้ยเนาะ
ได้ครับ
ไม่ถึงกับแรงมาก
ใช่ครับได้ครับอย่างนี้ได้ ค่อยๆลงพี่ <laughs> ใจเย็นใจเย็นค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวต้นไม้นะ เห็นนะ
หมดแล้ว
บินอีกรอบนึงนะครับ
ไฟเขียวไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรพี่ พยายามให้ตรง หมุนโดรนให้ตรง โอเค ไป กดออโต้ พยายามหมุนโดรนให้ตรงหน้าฉีดจะตรง หมุนโดรนให้ตรงโอเคไปใกล้ๆ
หมดแล้ว
รอให้มันหยุดเองพี่ อันนี้น้ำหมดนะครับเดี๋ยวโดรนลงจอดนะ ยกสูง โอเค อันนี้ตีเฉียงมันเลยไปตรงเฉียงนะ ตามมุมเฉียงมัน
45
ครับ
45.5
ดูตลอดพี่ คอยดูโวลต์คอยดูโดรนสลับกันไป
แต่ย้ายต่ำ42ไอ้43 44
ใช่ครับ
ผมว่าเติมขนาดนี้ก็พอแล้วนะน้ำทีละ6 ลิตร
โอเคเดี๋ยวมันจะเฉียงไปต่อ อันนี้คือตารางที่พี่ตี นะ แล้วมันจะเลี้ยว แล้วก็จะพ่นแล้วก็ลงมาหน่อยนึง จบตาราง โอเคเอาโดรนมา
ปิดน้ำ
เอาขึ้นนะ ไป เอามาจอด
เนี่ยเสียงมันแว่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 เงี้ยมันคืออะไร เสียงเครื่องอ่ะ
โวลต์
46
มาพี่รีบเอากลับมา ไม่โอเคเอากลับมาหน่อย
เห็นจากในคลิปนะครับ ก็คือเสียงเครื่องเนี่ย มันจะอาการคือมันจะเบาๆเหมือนคล้ายๆเหมือนน้ำมันจะหมด แล้วก็เดินไม่สะดวกนะครับ เหมือนเครื่องมันจะดับแหล่ไม่ดับแหล่นะครับ ผมเลยทำการวางโทรศัพท์ไม่วางเขาเรียกว่าโยนแล้วกัน <laughs> โยนโทรศัพท์เพื่อนำเครื่องลงจอดเองนะครับ แล้วก็มาดูว่าน้ำมันหมดหรือเปล่า สรุปไม่หมดนะครับ แต่ พอบทสรุปเสร็จปุ๊บเนี่ยที่บ้านผมมาฝุ่นมันเยอะนะครับ แล้วก็พี่แกชอบไปบินเล่นอยู่ตรงนั้นบ่อยๆ ตอนฝึกบินนะฮะ ก็คือกองตันนั่นเองนะครับ น้ำมันเดินไม่สะดวก
แตกไปแล้วมั้ง มันเป็นที่อะไร
เดินไม่สะดวกน้ำมัน มันอาจจะแบบว่ามันขัด แต่มันขัดประมาณนั้น ก็อาการน้ำมันเดินไม่สะดวก รอบเลยไม่ไปประมาณนั้นมันเลยค้างอยู่ที่46ค้างยาว แต่มันไม่ร่วงหรอกผมตกใจเฉย กลัว
กันไว้ก่อนก็ดี
กันไว้ ประมาณนี้เลยพี่ถ้ามันอาการอย่างเงี้ยพี่ทำได้คือรีบเอาลงจอด นะเสียง
แต่สำคัญ ปัญหาเราเคยหันอยู่ทางนี้ก็โดนแต่พอกลับไปทางนู้นไปอยู่ฟากทางนู้นก็โดนอย่างเงี้ย เราหันไม่ถูกทางมัน ยังจับทิศมันไม่ได้ที่ผมเข้ามาช้าเนี่ย
เข้าใจ
ที่จริงมันน่าจะถึงไวกว่านี้
ใช่ ก็ประมาณนี้แหละพี่
ยังจับทิศกับหลังหันมันไม่ถูก
พี่ต้องฝึก มันจะเป็นเหมือนผมที่ผมรู้ใช่ไหมพี่ผมเอาลงจอดตรงนี้ได้เลย
นั่นแหละ ได้แต่ถ้าเป็นผมลงไม่ทันอ่ะดีนะเพราะ ประคองซ้ายขวาได้ขวาอยู่แต่ถ้ามาอยู่แถบเดียวกันเนี่ยสามารถถือว่ามาทัน
เล่นเอาโทรศัพท์ล่วงเลย <laughs> คนดูอดเห็นเลยเว้ยบินเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวเราจะบินโปรยน้ำนะให้เสร็จเลย ดูโวนตลอดนะพี่เนาะ ปล่อยเลยปล่อยน้ำบินเลย อย่างเงี้ยจะไม่เห็นละอองน้ำ ถ่ายจะไม่เห็นละอองน้ำเลยถ้าตรงนู้นนะเห็นชัดแจ๋วเลยโคตรเยอะ
สวนมันสวนแสง
โอเคมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านกันเดี๋ยวไปล้างโดรน
จับลูกอาบน้ำ
รูปร่าง
ลูกเกิดเกล้า
โดนอาบน้ำเลยพี่ไม่ใช่นะ
สวยเลย
มันแห้งไม่ได้แล้วล่ะเป่าได้โว้พี่
เป่าเลย ต้องเป่าไล่น้ำ
เป่าไล่น้ำ
อ๋อเลย อาบเลยค่ะ <laughs> ผมอาบแล้ว ไม่ก่อนเขาเช็ค
มาพี่ไปลงมาดิ
ได้ไหมน่ะ มอเตอร์อะ
มันต้องใส่มันต้องใส่
อย่าลืมกดติดตาม Facebook และ YouTube นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะฮะ และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เบอร์อยู่ท้ายคลิปนะครับผม